โอ้โอ้เบ็ดหายโดนละโดนละโดนละ
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ เย็นนี้ลุงเน่จะพามาปักเบ็ดกบครับ ไม่ได้ออกมาปักเบ็ดกบนาน กบจะตัวใหญ่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ทุกครั้งลุงเน่ปักกบตัวนิดเดียวเองครับ ปักเบ็ดสิบหลัง ถ้าหมานยังไงก็ได้ตัวครับถ้าไม่หมานก็แห้ว ปักเบ็ดกบสูตรลุงเน่เนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนใครนะครับ สูตรใครก็สูตรมัน ก็จะว่ากันนะครับ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงเน่ด้วย ไปครับ ปักเบ็ดกบ จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เล่นในช่องน้ำไหลเนี่ยครับ ลองดูลองดู สูตรลุงเนตรเนี่ยอาจจะไม่เหมือนใครนะครับ อย่าว่ากัน ลุงเนตรต้องทำลานครับ ทุกครั้งที่ลุงเนตรปักลุงเนตรก็จะทำแบบเนี้ย ทำลานลื่นๆ <laughs> อาจจะไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน เอฟ ซี บอกให้ปักตามช่องน้ำไหล กบมันชอบอยู่ ลองดูครับลองดู เหยื่อไส้เดือนครับเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม ทำลานลื่นๆครับ แล้วก็เราทำไว้แบบเนี้ย เวลามาดู มันง่ายครับ กบขึ้นไม่ขึ้นมันจะเห็นรอยเลยลุงเนตรคิดแบบของลุงเนตรนะ อาจจะไม่เหมือนคนอื่น จะมืดแล้วครับลุงเนตรออกมา ลองดูสักสิบหลัง กบก็หายากครับกบบ้านลุงเนตร เล่นในช่องน้ำไหลเนี่ยหมานยังไงก็ได้ตัวครับ เอ้า เหยื่อไส้เดือน ไส้เดือนตัวใหญ่เลย นะครับลุงเนตรจะเกาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลุงเนตรจะปักหางดิน ให้ไส้เดือนอ่ะ มันลอยเหลือเหนือที่ดินนิดนึงครับเนี่ยแบบนี้ครับ สูตรลุงเนตรนะครับ แต่สูตรคนอื่นลุงเนตรไม่รู้ สูตรลุงเนตรจะแบบเนี้ย ก็ลุงเนตรมาปักเมื่อไหร่ก็ได้ตัวตลอดครับปักแบบเนี้ย <laughs> ไป เดี๋ยวจะปักไม่ทันครับ อ้าวดินอยู่นี่นั่นแหละดองแดงดองแดงอยู่นั่น บึดเกาะ ติดเนอร์ติด นี่ก็ช่องน้ำไหลครับ เอาแบบนี้เลย ทันหรือเปล่า มืดแล้ว เนี่ยครับช่องน้ำไหลอยู่ตรงนี้ครับ ทำร้านกว้างๆ แต่สูตรคนอื่นอาจจะไม่ดักเหมือนลุงเนตรนะครับ สูตรใครก็สูตรมันลุงเนตรบอกแล้ว ลุงเนตรถนัดแบบนี้ก็ดักแบบเนี้ย เดี๋ยวดูซิว่าจะได้ตัวหรือเปล่าดักแบบนี้ เบ็ดสิบหลังเองครับ กบมันหายากทำบ้านลุงเนตรบอกตรงๆอะ แล้วก็ดักทุกครั้งได้ตัวนิดเดียวตัวไม่ใหญ่เลย กบตัวใหญ่ไปไหนหมดไม่รู้ ทำร้านสวยๆหน่อย เผื่อกบจะตัวใหญ่ <laughs> เอาละ เหลืองซึ่งปึ้งไม่เอาเด้อ <laughs> เหลืองซึ่งปึ้งลุงเนตรไม่เอาครับ ลองดู ว่าจะหมานหรือเปล่า เกี่ยวเหยื่อแบบนี้ครับลุงเนตร เนี่ยลุงเนตรจะให้มันห่างดินประมาณเนี้ยครับ จะถูกหรือจะผิดลุงเนตรก็ไม่รู้อะแต่ลุงเนตรปักแบบนี้ทุกครั้ง ก็หมานทุกครั้งครับ แต่วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าไม่รู้ต้องลุ้นนะครับไปปักต่อเดี๋ยวจะไม่ทันครับจะมืดละ วันนี้เล่นช่องน้ำไหลอย่างเดียวเลยครับ ลองดู ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี กบมันชอบอยู่ช่องน้ำไหล เอฟ ซี บอกตลอดเลย <laughs> ลองดูครับลองดู เบ็ดสิบหลังจะได้สักตัวหรือเปล่า <laughs> ถ้าได้ตัวเนี่ยถือว่าเฮงสุดๆนะครับ เบ็ดมันน้อย แล้วกบมันหายาก กบหายากด้วย คนคงไม่เดินมาเหยียบมั้งทำให้เห็นชัดเจนแบบนี้ <laughs> ไม่น่าจะเดินมาเหยียบ นี่ครับช่องน้ำไหลแบบนี้ครับ ร้านยังไม่สวยเอาร้านที่สวยครับ ร้านสวยบางทีจะได้กบตัวใหญ่ <laughs> เอาละ การหาอยู่หากินเนี่ยก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้น ลุงเนตรถนัดแบบนี้ลุงเนตรก็ทำแบบนี้ครับ เยอะๆครับไส้เดือนตัวใหญ่ๆนั่นเลยหมานไม่หมานเดี๋ยวรู้ ปักตั้งๆหน่อย เอฟ ซี บอกเอาหัวเบ็ดปักลงดิน ปักยังไงไม่รู้ครับลุงเนตรไม่เคยอ่ะไม่ถนัดอ่ะเคยแต่แบบนี้ครับ ที่เอาหัวปักลงดินเนี่ยหัวเบ็ดเนี่ยลุงเนตรปักไม่เป็น เนี่ยครับดิ้นดงแดงดงแดงแบบนี้ครับ ตวบ <laughs> มาปักต่อเดี๋ยวจะไม่ทันมืดแล้วครับ ทำร้านก่อนครับทำร้าน ยังไงก็ทำร้านก่อน ทำร้านสวยๆครับกบจะได้ตัวใหญ่ๆ <laughs> เอฟ ซี ก็อยากดูลุงเนตรปักเบ็ดกบลุงเนตรก็ ไม่ค่อยถนัดเรื่องเบ็ดกบ ก็ทำตามที่เคยทำเนี่ยครับ เอาร้านใหญ่ๆเลย ถ้าคนเดินมาเหยียบก็แบนแต๊ะแต่ <laughs> ลองดูลองดู จะมืดแล้วครับจะมืดแล้ว ทันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ละ เอฟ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  ไปปักต่อครับ เล็กไหลหลังอยู่ โอ้ร่องน้ำนี่ก็สวยครับ สวยเลย เอา ปักตรงที่มีน้ำหน่อยๆ ช่องน้ำไหลตลอดครับวันนี้เล่นมัน จะกินหรือเปล่า จะมีตัวไหม แล้วก็กบจะตัวใหญ่หรือยังก็ไม่รู้ครับ ยาลานให้มันสวยๆ เหลือกี่หลังเนี่ยโอ้เหลือสี่หลัง สี่ห้าหลัง ปักทันหรือเปล่าเนี่ย มืดแล้ว เอา แดงแดงอยู่นี่ สูตรไทยสูตรมันไปลุยต่อ เหลือสี่หลังครับ ปักไม่ทันแน่ๆยังไงไงปักแค่เจ็ดหลังพอครับไม่ถึงสิบแล้ว มืดแล้วครับ ลองดูถ้ามันได้มันยังไงมันก็ได้ ตรงนี้หน้ามากครับเนี่ยน้ำ ท่วมคันนาเต็มเลย ช่วงนี้ครับ ก็แปลกกบทำไมชอบมาอยู่ตามช่วงน้ำไหลหรือว่าน้ำท่วมๆคันนา แปลกเหมือนกันนะครับ ที่อยู่เยอะแยะไม่อยู่ <laughs> มาอยู่แบบนี้ เอาลองดูเจ็ดหลัง ได้ไม่ได้เดี๋ยวคืนนี้ลุ้นกัน ดูสักสองรอบ มืดละมืดละ ปักเบ็ดกบสูตรโบราณ สูตรลุงเนตรครับ ลองดูครับลองดู <laughs> สูตรนี้ก็ ปักเมื่อไหร่ก็ได้ตัวนะครับลุงเนตรไม่ได้พูดเล่น แต่ไม่ได้ไม่เยอะ ที่ได้ไม่เยอะลุงเนตรก็ปักเบ็ดไม่เยอะครับ วันนี้ก็ปักเจ็ดหลังเองปักไม่ทันนะครับเนี่ยเหลือสามหลังเบ็ดสิบหลังครับ เอาละ ไส้เดือนตัวใหญ่เลย โอ้ใหญ่มาก นี่ครับโอ้โหไอตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กับกบใหญ่ <laughs> เอา ไป ไปยอกแก้เจ็บหลังเจ็บแอวสักหน่อยรอยยามเบ็ดกบ ทำไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าลุงเนตรปักเบ็ดเจ็ดหลังเอง มืดละ พอพอ ปักเบ็ดกบเสร็จเล่นเอาสมืดตื้อๆเลยครับ <laughs> ลุงเนตรออกมาเย็นเกินไป เพราะว่าปักเบ็ดกบเนี่ยถ้าเรามาปักหัววันไส้เดือนมันจะตายครับแล้วก็บางทีมดมันขึ้นลุงเนตรเลยออกมาซะเกือบมืดเลย จะปักสิบหลัง ปักได้เจ็ดหลังมันมืดซะก่อน เดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับว่าปักเบ็ดกบวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยมืดตื้อๆเลย เดี๋ยวลุงเนตรเอาผู้แงนให้เจ้าที่ก่อนครับเจ้าที่รอนานแล้วไม่รู้เดี๋ยวเอาฮื้อโบกใหญ่ๆเลย <laughs> มีอะไรล้างคอมันเนี่ย โอ้ มะขามเปียกเหมือนเดิม ไม่มีอะไรครับนี่ มะขามเปียกนี่แหละ เปรี้ยว <laughs> แอบแอบครับแอบแอบต้องแอบแอบหน่อย รู้กันเอารู้กันเอา รู้กันเอานะครับ โอ้ยโบกใหญ่ๆโบกใหญ่ๆมันมืดมองไม่เห็น จะโลโอ <laughs> โบกนี่ให้เจ้าที่โบกใหญ่เลยครับ แอบแอบหน่อยแอบหน่อย เอา เจ้าที่เจ้าทาง กินผู้แงนเนอะวันนี้ให้โบกใหญ่ๆเลยวันนี้มืดหน่อยเอาโบกใหญ่ๆ บึก ขอให้ได้กบเนอะ เบ็ดเจ็ดหลัง ขอให้ได้สักตัวก็เอาละ <laughs> เพราะว่ากบมันหายากถ้าบ้านลุงเนตร ล้างคอก่อน มะขามเปียกเนี่ยสุดยอดละ ลุงเนตรไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยวันนี้ <laughs> ออกมาสักเกือบมืด เอาวางไว้นี่ ล้างคอด้วยมะขามเปียกเนี่ยเจ้าที่เอา เปรี้ยวหน่อยเค็ดฟันหน่อยแต่มันเหมาะ เหมาะแต่แต่ จะที่เสร็จลุงเนตรครับ หยอกสักสองโบกพอละ ช่วงนี้สองโบกสองโบก เพราะว่าร่างกายไม่ค่อยไหวครับลุงเนตรกินแค่ แก้เจ็บหลังเจ็บเอวเป็นกระใสครับไล่เลือดไล่ลมเท่านั้นเองไม่กินเยอะ แอบแอบเลยครับแอบแอบรู้กันรู้กันแอบแอบมันมืดเกาะ โอ้ยโอ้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  โอ้ นักล่ำไปกล้า เต็มก๊อกโจโละไว้ <laughs> ลุงเน่ก็จะเตือนทุกคลิปนะครับเตือนก่อนกิน ปุ่งแงนลุงเน่เนี่ยลุงเน่ไม่สนับสนุนนะครับให้ใครกินมันเป็นความชอบส่วนตัวใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินก็เท่านั้นเองครับชอบใครชอบมันเบาได้เบานะครับลุงเน่เตือนทุกคลิปยอก บึก แอบแอบครับแอบแอบ หอทองโยก เปรี้ยวปิ๊ด เอาติดรถไว้ไม่เสียหาย เปรี้ยวจริงล้างคอ ล้างคออย่างนี้เลยเปรี้ยวหน่อย เกลือใส่เพิ่มมาก็ยังเปรี้ยวอยู่ครับ ไม่รู้มันเป็นมะขามอะไรมันเปรี้ยวจริงๆเปรี้ยวมากเปรี้ยวจนขนลุกอะครับ แต่เปรี้ยวแบบเนี้ยมันเปลืองปูแหงนหน่อย <laughs> ล้างคอได้ดีเลย โอ้ย มืดตื้อ ดอยนางนอน มองไม่เห็นนะครับ ยอกไปโบงห้อนท้องโยกโยก หาอยู่หากินแบบลุงเน่ก็แบบเนี้ยครับบางทีมันก็ได้บางทีก็ไม่ได้อย่ามาใส่เบ็ดกบวันเนี้ยลุงเน่เสี่ยงเอานะเนี่ยลองดู แต่กบธรรมะลุงเน่เนี่ยก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับหายากมาก ถ้าได้ก็ถือว่าฟุกอะครับ <laughs> ปักเบ็ดกบสูตรลุงเนตรสูตรใครก็สูตรมันลุงเนตรก็ปักแบบเนี้ย ปักไม่เหมือนคนอื่น พูดไปพูดมา ยอกอีกสักโบก <laughs> บึก <laughs> ต้องแอบแอบหน่อยแอบแอบ <laughs> รู้กันรู้กัน ข้อเดียวกันรู้กัน โอ้ไม่เห็นไม่เห็น เกือบเต็มก๊อก <laughs> จะโลโอะอ้าวฝาไปไหน เดี๋ยวฟ้ายุ่งเลยนี่โอ้นี่ กบเนี่ย ลุงเนตรก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกหากินกี่โมงแต่ทุกครั้งที่ลุงเนตร ออกไปดูเบ็ดเนี่ย จะแปดโมงกว่าแปดโมงครึ่ง หรือว่าสองทุ่มนั่นแหละครับถ้าบ้านลุงเนตรเรียกสองทุ่มสองทุ่มครึ่งก็จะออกดูเบ็ดเดี๋ยวรอสองทุ่มครึ่งนะครับลุงเนตรจะดูเบ็ดและอีกรอบก็ประมาณ ห้าทุ่ม ได้ไม่ได้ก็เก็บเลยถ้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยมา ยอก บึก แอบแอบครับแอบแอบ ล่ำเกินครับล่ำเกิน อ้าย พอ เปรี้ยวจริงจริง มะขามเปียกลุงเน่เนี่ย แต่ลุงเน่ว่าอร่อย ล้างคอได้แบบนี้เลย เดี๋ยวรอสองทุ่มครึ่งครับออกไปดูเบ็ด พักก่อน ไปครับ ไปดูเบ็ดกบสักรอบก่อน จะได้หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่ได้ก็จะว่ากันนะครับเพราะว่าลุงเนตรปักเบ็ดนิดเดียวลุงเนตรลองดูครับ ไปลุย โอ้เอาถุงหมานี่ไปใส่ครับ ได้ไม่ได้ยังไม่รู้เลย <laughs> ดูหลังแรกครับ เป็นเรื่องหรือเปล่า <laughs> โอ้ โอ้ มันอยู่ตรงนี้ครับมันโดดไปเนี่ยครับ อืม นั่งอยู่นี่ ยังไม่ไปกินเบ็ดเลยครับ โอ้โดดลงไปโน่น เดี๋ยวคงมาเดี๋ยวคงมาครับ หลังแรกแห้ว <laughs> ดูหลังสองครับ โอ้หลังสองก็ไม่กิน อยู่เหมือนเดิม โอ้แห้วซะละมั้ง <laughs> ดูหลังสามครับ เอาละโอ้เหยื่อหมดครับเหยื่อหมด โอ้ดูรอยมันครับดูรอย โอ้ เนี่ยครับรอยเละหมดเลย ไม่ติดไม่ติด อืมเสียดายครับ เมื่อกี้กินแต่ไม่ติดครับ ลุงเนตรก็จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างอะครับ ฮึ ฮึฮึ โอ้เบ็ดหายโดนละโดนละโดนละ หลังนี้โดนละ เบ็ดหายแซบ โอ้โน่นครับ โอ้ โอ้ โดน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  โอ้โหลอย โดนแล้วครับโดนละ โอ้โดนแล้วครับ โอ้โห เอ้ามันทำไมนอนตาหงายแบบนั้น <laughs> เต้นหงายเต้นแบน ตาหงายเต้นแบน <laughs> โอ้กบหัวเขียวครับ โอ้ กบหัวเขียวเหมือนเดิม กบปีนี้ โอ้แต่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ หัวยังเขียวอยู่เลย โอ้หมาละหมาละแต้มแรกครับแต้มแรกโอ้โห พอได้ตำน้ำพริก เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเนตรปลดก่อน เสร็จลุงเนตรแล้วครับกบหัวเขียว แต่ตัวใหญ่ หมาแล้วครับหมาละ <laughs> ของจริงครับของจริง โอ้กบตัวใหญ่แล้วครับกบหัวเขียวก็ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ตัว โอ้ ไอ้นี่ตะกะ ติดลึกเลย มันมันมัน พอได้ตำน้ำพริกครับ ตัวสวยเลย นั่นนั่น เดี๋ยวปักไว้อีกโอ้ลอยแหลกเลย หลังเมื่อกี้ก็ไม่ติดครับลอยกิน แล้วก็เหยียบบนนี้แหลกหมดเลย เอาละ เดี๋ยวนี้ก็ยังชั่ว ไป ดูต่อดูต่อดูนี่ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับ เด่นลุ้นเหมือนกันครับปักเบ็ดกบ โอ้หลังนี้โอ้หลังนี้เหยื่อหมด โอ้มีรอยครับนี่ครับ โอ้มีรอยมีรอย ไม่ติดครับไม่ติด เสียดายเสียดาย อืม เหยื่อหมด เนี่ยครับรอยครับ รอยตีน มันกินไปครึ่งตัว เหยื่อตัวใหญ่ไปหรือเปล่า ก็ยังดีครับได้ตัวนะครับ <laughs> เอาเอาใหม่ โอ้ หลังนี้ก็เหยื่อหมด โอ้โหดูรอยครับเนี่ยครับ โอ้ รอยเยอะเลย มันเอาเหยื่อไปกินครับ โอ้ จะปักอีกปักอีก ดูหลังสุดท้ายครับ ดูนี่ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง เฮ้ยโอ้เอา หลังสุดท้ายโดนแล้วครับหลังสุดท้ายโดน โดนโดนโดน เออหลุดมาหลายหลัง <laughs> โน่นครับ โอ้ยตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เป็นกบปีนี้ละมั้งนั่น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  <laughs> เสร็จเป็นวิเศษ ก็ยังชั่วหน่อยแบบนี้ โอ้โห โอ้โหนี่ครับ กบหัวเขียว แต่ก็ตัวใหญ่แล้วครับ โอ้กลืนหรือเปล่าตัวเนี้ย อืม เสร็จเสร็จเสร็จสองตัว <laughs> มานครับมาน หลังช่องน้ำไหลนี่ไม่พลาดเลยครับ โอ้หลุดไปหลายหลังเลยครับ หลุดไปหลายหลัง โอ้แต่กินแบบนี้หลุดยากโอ้กลืนละมั้ง กลืนกลืนกลืน อืม มันมันมันสองตัวครับ เบ็ดเจ็ดหลังโอ้เหลือเชื่อ <laughs> เดี๋ยวดูอีกรอบ กลับบ้านเลย พอละ อืม มัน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  เบ็ดกบครับเบ็ดกบ มันเป็นกบปีนี้ครับแต่ว่าตัวใหญ่แล้ว ทำไมทำไม มันจะมาอีกหรือเปล่า ได้มาแล้วครับเนี่ย จะมีมาอีกหรือเปล่า เอ๊ะที่มันหลุดไปหลายหลังนี่มันเพราะอะไรลุงเนกไม่เข้าใจ มันเพราะอะไร ปักไหม อยู่นี่ ไปเดี๋ยวอีกรอบเก็บเลยครับแต่สองตัวละ มันมันมัน <laughs> ได้สองตัว ลุงเนตรเหลือเชื่อจริงๆ ฟุกมากครับฟุก ตัวสวยๆเลยครับ กบหัวเขียวปีนี้โตเร็วมาก ตัวใหญ่เลย ได้สองตัว <laughs> หมานครับหมาน เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงกว่าดูอีกสักรอบครับ สองตัวสวยๆเลยพอได้ตำน้ำพริก โอ้ ไปครับ เดี๋ยวไปเก็บเบ็ดดีกว่า เก็บเบ็ดกบ เที่ยงคืนสิบเอ็ดนาทีแล้วครับ ลุงเน่ก็นึกว่า สิบเอ็ดโมงกว่า นั่งตอบคอมเมนต์เพลินเลย เก็บเลยครับเก็บเลย <laughs> โอ้ อะไรมันโดดครับ อืม ไม่กินครับไม่กิน รอยก็ไม่มีเลย เอาหรือเปล่าหลังนี้ โอ้ไม่กินแล้วครับ รอบนี้ไม่กินเลย ไม่มีรอยเลย มันกลัวลุงเนตรหรือเปล่าเดินมารอบแรก <laughs> เก็บครับเก็บเก็บครับเก็บ หลังช่องน้ำไหลเนี่ยรอบแรกเด็ดตวงนะครับ รอบเนี้ยโอ้ไม่กินหูปลาไหลครับปลาไหลเจอปลาไหลครับนู่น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  นู่นนู่นนู่น ปลาไหลปลาไหล เดี๋ยวเอาเบ็ดนี่ล่อมัน ปลาไหลปลาไหล ไปนู่นแล้ว เออไปแล้วครับ รอบนี้ดักวิท <laughs> หลังไหนก็ดักวิท ไม่เหมือนรอบแรกเลย อืม รอบแรกรอยตีนเยอะแยะเลยครับ รอบนี้ไม่มีเลย หรือว่า ลุงเนตรเว้นระยะห่างไม่นาน เก็บครับเก็บ แต่สองตัวเอาละ รอบนี้แห้วครับรอบนี้ นี่ก็ไม่กิน ไม่มีรอยเลยรอบนี้ หลังสุดท้ายแล้วครับไม่มีละ แห้วครับแห้ว <laughs> ยังดีได้สองตัวครับ เบ็ดเจ็ดหลังครับ <laughs> สองสี่หกเจ็ด ยังดีครับไปสองตัว รอบสุดท้ายไม่ได้สักตัวเลย เดี๋ยวเด็ด จับให้ดูนะครับ จับได้อยู่มั้งแต่ตัวโตแล้วครับกบเนี่ย ลุงเนตรลองออกมาปักดูครับ มาซะเย็นเลยที่แรกกะว่าจะปักสักสิบหลัง แต่มันปักไม่ทันปักได้เจ็ดหลัง โชคดีครับที่ยังได้ตัว พอได้ตำน้ำพริกเลยได้กบธรรมชาติจริงๆเลยนะครับเนี่ย หัวยังเขียวอยู่เลย กินหลุดไปตั้งหลายหลัง ไม่รู้มันเพราะอะไรหลุด แล้วแปลกกบกินเบ็ดเนี่ยมันทำไมไม่กลืนไม่รู้ นี่ครับ ให้ดูใกล้ สวยเลยนะครับเนี่ย พอกินเลย สองตัวแต่ก็ใหญ่ครับ นะครับกบธรรมชาติจริงๆเลย เอฟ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  <laughs> สองตัวพอได้ตำน้ำพริก ตัวสวยครับตัวสวย หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้ครับ <laughs> บางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยบางทีก็ไม่ได้ แบบนี้ครับก็จะเพิ่งเบื่อกัน ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาปักเบ็ดกบ เบ็ดเจ็ดหลังได้สองตัวลุงเนตรไหวฟุกมากๆเลยครับ ทีแรกนึกว่าจะไม่ได้สักตัวด้วยซ้ำไป <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปากเอฟเอฟกลับบ้านครับกลับบ้านไม่แห้วไม่แห้วจริงๆ